สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกัส BusGoBogus Channel อุ้ยมาได้ไงอ่ะ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับทุกคนเรามีไปงาน phyto เป็นแบรนด์แบบแบรนด์ hair care พวกแบบว่ายาสระผมยาบำรุงเส้นผมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เลยแบบว่าหาเรื่องมาเจอทุกคนแหละก็คืออยากมา vlog นั่นเองนะฮะจะได้แบบพาไปดูด้วยว่าเวลาเราไปงานพวกเนี้ยเราแบบทำงานยังไงเดี๋ยวขออนุญาตมา get ready with me กันนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นกันแดดของจองแซมุนตัวใหม่ที่เป็นแอมพูนะฮะแล้วก็ใช้ primer นะครับที่เป็น Step 1 Primer ของ Make Up Forever ก็เพิ่งออกใหม่เลยแล้วก็ใช้รองพื้นนะครับฝาทองจากLaura Mercier นะครับผมแล้วก็จะปิดสิวด้วย Hourglass นะครับเพราะว่าฟาดฟันกับสิวมาเมื่อวานนะฮะ2จุดแบบเอาไม่ออกอ่ะหงุดหงิดมากแล้วก็นั่นแหละแค่นี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับเราติดนิสัยอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนคือเวลาเราแต่งหน้าอะไรพวกนี้ใช่ปะเราก็จะดูพี่เคนไปด้วยนะฮะ The Secret Sauce นั่นเองนะฮะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนไปนะฮะวันนี้คุณแม่ทำข้าวต้ม ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะเดี๋ยวเราไปที่งานกันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้ก็คือว่าเราหางานไม่เจอนะฮะ <laughs> งานอยู่ไหนครับพี่หนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่เอาให้ดู นี่อยู่ตรงนี้ สีฟ้าๆนี่ ทุกคนก็คือว่าที่เรามาวันนี้นะครับเป็นเพราะว่าทางแบรนด์ phyto เนี่ยเขามีเหมือนกับว่าเป็นโปรโมชั่นที่อยากจะให้มาบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วโปรโมชั่นเนี่ยมีถึงแค่ประมาณวันที่ 17 มีนาคมนี้เท่านั้นนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาอยากให้เราแบบมาทำความรู้จักกับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วเท่าที่ได้ทำความรู้จักกับแบรนด์อ่ะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเคมากเหมือนกันนะเพราะว่าทางแบรนด์ phyto เนี่ยทุกคนคือเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ hair care โดยเฉพาะอย่างเงี้ยใช่ป่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าส่วนผสมแบบส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบธรรมชาติ 100% ขนาดนั้นเพราะเขาบอกว่ามีการแบบไปผ่านการวิจัยไปผ่านแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้นั่นนี่นู่นมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือมาจากธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อแตกต่างของ phyto เนี่ยจากแบรนด์อื่นๆก็คือว่า เหมือนเขาแบบระบุไปเฉพาะปัญหาเลยอย่างเรื่องผมร่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูแบรนด์อื่นๆใช่ป่ะเขาก็จะแบบมีแค่ผมร่วงอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าทาง phyto เนี่ยเขาจะระบุปัญหาลงไปอีกว่าผมร่วงจากไหนผมร่วงจากกรรมพันธุ์หรือว่าผมร่วงจากการแบบความเครียดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยอย่างเซตบนอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คือผมร่วงจากกรรมพันธุ์ใช่ป่ะแต่ว่าเป็นเซตล่างเงี้ยก็คือผมร่วงจากความเครียดใดๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าใช้แบบทางเซตอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบว่าช่วยลดอาการผมร่วงได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นใช้ phyto เนี่ยให้ลองตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นลักษณะของแบบว่าเป็น pre shampoo นะครับให้เราแบบว่าใช้ก่อนที่จะสระผมสัปดาห์ละ 1 วันเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็จะบอกว่ากลิ่นแบบดีมากกลิ่นมีความเป็นโรสแมรี่เป็นแบบกลิ่นอโรมากลิ่นสปาอย่างเงี้ย ชอบมากเลยอะ โอเคทุกคนจริงๆตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วแหละจากทางแบรนด์อะไรเงี้ยใช่ปะก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ก็คือวิธีการทำงานของเราแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเอาจริงๆคือเราอะลืมซื้อเอ้ยไม่ใช่ลืมเอาเมมมาเว้ยแล้วก็คือแบบแต่ฉันเอากล้องมาทำไมหรอก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงดีถ้าอย่างนั้นก็คือไปซื้อเมมใหม่ไปเลยจ้ะใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาจ้ะไปซื้อเมมมาใหม่เลย400กว่าบาทเพราะว่าเราจะไปฉีดโบท็อกกันต่อเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าซื้อใหม่ไปเลยให้มันจบๆแล้วก็เลยแบบว่าเนี่ยกำลังจะกลับไปที่ phyto เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่คลินิกเพื่อทำการแบบจิ้มหน้ากันดีกว่านะฮะ <laughs> จริงๆบอกก่อนนะว่าวันนี้เขาก็ไม่ได้แบบมาสปอนเซอร์อะไรนะแต่เราแค่แบบอยากมาถ่ายเพราะว่ามันก็ดูมีกิจกรรมให้ทำดีอะแกเข้าใจปะด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบถ่าย vlog อะไรเพราะฉะนั้นการมางานแบบเนี้ยมันก็แบบก็ดูสนุกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบว่ามาถ่ายให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละหาเรื่องมาเจอทุกคนนั่นเองนะฮะจิ้มหน้าเสร็จแล้วนะฮะก็ไปหาอะไรกินกันเนาะ ในที่สุดเราก็ได้กินข้าวแล้ว หิวมากหิวมาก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 เลยอ่ะโอ้ยน่ากินเนาะสุกี้น้ำหมูนะฮะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะดูผักดีผักเปื่อยได้ที่มากอ่ะ ดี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 เพื่อไม่ให้การฉีดโบท็อกซ์และ fat สูญเสียเปล่านะฮะเราเลยจำเป็นที่จะต้องสั่งสุกี้ <laughs> เพราะไม่อย่างนั้นสิ่งที่ทำมาสิ่งที่เสียเงินไปจะสูญเปล่าไปในทันทีถ้าเกิดว่าเราไปกิน KFC นะจ๊ะน้องจ๋าอ่ะ มากินกันครับ โอ้ย ทุกคนเวลาทุกคนกินแบบอะไรที่มันเป็นเส้นๆอ่ะทุกคนกินยังไงระหว่างหนึ่งคือแบบตักขึ้นมาแล้วก็ดูดเข้าไปอย่างเงี้ยหรือว่าสองคือตักใส่ช้อนก่อนแล้วค่อยเอาเข้าปากทุกคนกินยังไงอ่ะจริงๆเราอ่ะกินได้ทั้งสองแบบเว้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าแบบถ้ากินแบบอย่างเงี้ยแล้วดูดเข้าไปอ่ะจะอร่อยกว่าทุกคนกินยังไงคอมเมนต์มาพี่หนึ่งกินยังไงครับ
อะไรหรอ
พวกแบบเส้นๆอ่ะระหว่างกินแล้วก็ดูดเข้าไปอย่างเงี้ยกับตักใส่ช้อนก่อนแล้วค่อยเอาเข้าปาก
ดูดเข้าไป
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าการที่เราดูดและการแบบสิ่งที่เราซูดเข้าไปอ่ะ ในธรรมเนียมญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นการให้เกียรติกับคนทำ
เราอยู่ไทยเนาะเราอยู่ไทย
อาหารประเภทเส้นมันมาจากญี่ปุ่นไง
เราอยู่ไทย
อืม
<laughs> ทุกคนคืออยู่ดีๆอ่ะกินแบบเนี่ยอ่ะกินจนหมดจานแล้วนะก็เหลือบมาเห็นอะไรดูไหมอยู่ไหนวะไหนวะ
นี่
โอ้ my god อุ้ยมันมาได้ไงอ่ะ เลิกประเด็นคือกูกินหมดจานแล้ว อุ้ยทำไมอ่ะ
มั่นใจได้ ว่า
ว่า
ผักที่กินไปปลอดสารพิษ 100%
ไม่เอานะปลอดสารพิษแบบเนี้ย ทุกคนจะบอกว่าในที่สุดนะเราก็ได้เจอตัวเองใน Watsons สักทีคือว่าแบบหลายรอบมากอะนะเราคือ พูดไม่ถูกเลยกู <laughs> จะพูดว่าอะไรวะคือว่ามันจะมีแบบ VTR อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบตามร้านต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบเขาเอาเราไปโปรโมทเป็นโฆษณานั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็มีที่ Watsons ก็คือของ UDR ใช่ปะแล้วก็มีที่ MTI อ่ะเขาก็เอาคลิปเก่าเราไปแบบเปิดในบูธของเขาอ่ะซึ่งตัวเราอ่ะ ไม่เคยเจอตัวเองเลยแต่คนอื่นอ่ะเจอหมดเลยทั้งเพื่อนทั้งแบบน้องนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายมาแบบหมดเลยอ่ะมีแต่เราไม่เคยเจอตัวเองเลยแต่วันเนี้ยเราไป Watsons เว้ยแล้วเราก็ไปซื้อของใช่ไหมปรากฏว่าเราก็ปิดแมสอยู่นะเว้ยแต่ว่าพนักงานอ่ะก็ทักว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคะน้องใช่อะไรนะเขาพูดอะไรนะ น้องใช่คนที่อยู่ในโฆษณาหรือเปล่าคะใช่ปะใช่คนที่อยู่ในโฆษณาตรงนี้หรือเปล่าคะเราก็แบบโฆษณาอะไรโฆษณาอะไรวะเราก็เลยหันไปดูอ๋อมันมีจอทีวีแล้วเขาก็จำได้ว่าฉันอะโฆษณาอยู่ในยูริอาร์สใน Watsons เราก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับตัวเองไม่ใช่ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปตัวเองได้เจอตัวเองใน Watsons สักทีนั่นเองนะฮะ คือคุณพี่เขาจำเก่งมากนะเอาจริงเพราะว่านี่ก็คือปิดแมสอยู่นะเว้ย ก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะจำได้อะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคน mission complete แล้วนะฮะได้ถ่ายกับตัวเองสักทีแล้วเราก็คิดว่า ad เนี้ยน่าจะอยู่แบบอีกนานพอสมควรถ้าเกิดว่าใครไปเจอก็ แท็กแล้วก็ถ่ายแท็กแล้วก็ถ่ายอะไรวะถ่ายโอ้ย ถ่ายแล้วก็แท็กมาใน IG ได้นะครับโอเคเราว่าวันนี้เราควรจะปิด vlog ได้แล้วแหละเพราะว่ามันกี่ทุ่มแล้ววะเนี่ยจะ3 ทุ่มแล้วอะแล้วก็กลับไปก็คงไปนั่งตัดงานนะฮะทุกคนแล้วก็วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วหวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกไปกับเรานะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกๆวันพุธนะครับเวลา 1 ทุ่ม 15นะฮะทางช่อง BusGoBogus นะครับผมก็สามารถที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย